3ประโยคห้ามพูดเด็ดขาดถ้าคุณอยากเจอทางรอดของชีวิต วันนี้นะคะครูมาให้คำ3ประโยคที่ทำให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เลยนะแต่คุณต้องรู้ก่อนว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูดคำนี้คุณจะไม่เจอทางรอดเลยและคุณก็เป็นมันอยู่อย่างนั้นมาตลอดลองเช็คซิว่าสิ่งที่ครูพูดมันจริงหรือเปล่าครูเองได้มาล่วงรู้ความลับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดค่ะและหยุด3ประโยคที่ครูบอกคุณค่ะและชีวิตครูเปลี่ยนไป3เดือนสามารถปลดหนี้10 ล้านได้นะคะและ3ประโยคนั้นมีคำว่าอะไรบ้างนะคะ คำแรกคือคำว่า ทางตัน ทางตันค่ะมืดแปดด้านประโยคนี้นะคะเป็นสิ่งที่หลายๆคนชอบพูดติดปากมากทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันบอกว่าตัวเองเจอทางตันแล้วมืดแปดด้านไปหมดไม่รู้จะทำอย่างไรดีไปต่อไม่ถูกเริ่มต้นไม่ถูกอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นประโยคที่บ่งบอกถึงเราไปต่อไม่ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราพูดแบบนั้นนะคะสมองเรารับคำสั่งและส่งตรงสู่จิตใต้สำนึกนั่นหมายความว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณมันรับคำสั่งจากจิตใต้สำนึกเมื่อคุณบอกว่าทางตันสมองสั่งการไปเลยค่ะว่าให้นำทางตันทุกทางมาให้กับคุณนั่นจึงเป็นเหตุผลให้ต่อให้โอกาสมาอยู่ตรงหน้าคุณก็มองมันไม่เห็นค่ะเพราะคุณพูดคำนี้บ่อย สมองมนุษย์นะคะฉลาดมากกว่าคอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นวันนี้ถ้าคุณสั่งการเขาขนาดคุณบอกซ้ายขวาหน้าหลังคุณเคยสั่งตัวเองตื่นไหมเช่น 7 โมงเช้าแล้วมันก็ตื่น 7 โมงเช้าจริงๆนั่นแหละค่ะจิตใต้สำนึกเหมือนกันค่ะถ้าคุณสั่งตัวเองเจอทางตันเขาก็มองเห็นแต่ทางตันถ้าคุณสั่งตัวเองมืดแปดด้านคุณก็มองเห็นแต่ความมืดทั้งนั้นค่ะแสงสว่างย่อมไม่มีค่ะ ประโยคที่2นะคะที่คุณห้ามพูดเด็ดขาดถ้าคุณอยากเจอทางรอดของชีวิตนะคะห้ามพูดคำว่าไม่มีใครสนับสนุนฉันเลย ฉันทำอะไรก็ไม่มีใครสนับสนุนนั่นหมายความว่าคุณจะสูญเสียพลังค่ะเพราะคุณรู้ว่าคุณทำไปก็ไม่มีใครส่งเสริมสนับสนุนอยู่ดีอยู่เฉยๆดีกว่าทำไปก็เปลืองแรงเปล่าๆนั่นจึงเป็นเหตุผลที่คุณไม่มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆเลยค่ะเพราะแค่ความคิดเรามันก็พาให้เรานอนนะคะหมดแรงแล้วจริงปะเคยได้ยินเรื่องจิตนำกายไหมคะลูกศิษย์ครูหลายคนค่ะเจ็บป่วยนะคะแล้วปรากฏว่ามาเรียนคลิปกับครูนะครูสอนให้เขารู้ซึ้งถึงคุณค่าในการมีชีวิตอยู่รู้ซึ้งถึงร่างกายของเขาปรากฏว่าเขามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงขึ้น เทียบกันในขณะเดียวกันเมื่อก่อนเนี้ยเวลาเขาไปหาหมอเขาจะบอกตัวเองว่าเขาป่วยวันละหลายโรคเลยแล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นหลังจากนั้นเขาเริ่มมาบอกตัวเองค่ะว่าเขามีสุขภาพที่ดีเริ่มขอบคุณทั้งที่มันยังป่วยอยู่แต่เชื่อเหลือเกินว่ามันแข็งแรงและขอบคุณแบบนั้นซ้ำๆกลายเป็นว่าตอนนี้เขาหายป่วยและเยอะมากๆค่ะลูกศิษย์ครูที่หายป่วยดังนั้นเหมือนกันค่ะถ้าวันนี้คุณสั่งการสมองคุณว่าคุณไม่มีใครสนับสนุนก็ไม่มีใครสนับสนุนคุณอยู่อย่างนั้นจริงๆแล้ว ไม่ว่าทั้งโลกนะคะเขาจะว่าคุณหรือไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่มีคนคนหนึ่งที่อยู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยามกลางวันเลยนะคะนั่นคือตัวของคุณเองถ้าวันนี้ไม่มีใคร สนับสนุนคุณทำไมคุณไม่ลุกขึ้นมาสนับสนุนตัวเองล่ะเราลุกขึ้นมาสร้างพลังให้ตัวเราเองได้เพราะครูเองก็เป็นคนหนึ่งที่อยู่ห้องเช่าแล้วก็ไม่ได้มีใครสนับสนุนค่ะแต่เราเชื่อว่าเรามีลมหายใจเรามีหัวใจมีสมองสุดอัจฉริยะของเราดังนั้นนะคะให้เราเปลี่ยนคำพูดใหม่ๆประโยคใหม่ๆให้กับตัวเองนะคะว่าเราสามารถที่จะไปต่อได้นะคะและเราเองจะลุกมาเป็นพลังให้กับตัวเราเองค่ะ อีกประโยคนึงค่ะทำไปก็ไม่ได้ดี ทำไปก็ไม่สำเร็จอยู่ดี ประโยคนี้หลายหลายคนชอบพูดค่ะคุณเจอลูกศิษย์เยอะมากค่ะมักจะหาข้อเปรียบเทียบนะคะว่าตัวเองเนี่ยด้อยกว่าคนอื่นอย่างไรโอ้น่ากลัวมากค่ะเมื่อไหร่ที่คุณพูดคำนี้คุณจะเห็นข้อด้อยของตัวเองทันทีจริงไหมและข้อด้อยเรามันก็จะเริ่มผุดมากขึ้นเรื่อยๆไม่มีใคร perfect นะคะบนโลกใบนี้แต่ถ้าคุณรู้คุณค่าของตัวคุณเองคุณเชื่อว่าเฮ้ยทุกคนมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันแต่คุณดึงพลังข้อดีขึ้นมาและคุณเชื่อว่าความดีของคุณมันมีอยู่จริงค่ะและสิ่งดีๆมันเกิดขึ้นเมื่อคุณนะคะทำดีอยู่แล้วดังนั้นคุณมั่นใจได้เลยค่ะว่าสิ่งที่คุณทำนะคุณจะเจอทางออกแน่นอนนะคะเราสามารถเปลี่ยนแปลงความหมายใหม่ๆได้ถ้าเราหยุดพูดคำนั้นนะคะเราจะรู้เลยว่าเราจะเจอทางออกง่ายค่ะเมื่อทางออกเข้ามาเสนอคุณมีโอกาสวิ่งเข้ามาเสนอคุณคุณจะเห็นมันเป็นโอกาสในขณะที่คนที่ยังมี3ประโยคที่ครูบอกคุณจะเห็นมันแค่อากาศดังนั้นคุณจะเป็นอย่างที่คุณเชื่อและคุณจะเป็นอย่างที่คุณคิดดังนั้นนะคะเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เมื่อรู้เท่าทันตัวเองแล้วมีสติค่ะและไปต่อด้านดีครูเองลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิตจากคนที่คิดลบมากๆค่ะและพูด3ประโยคนี้บ่อยจนตัวเองติดลบ10ล้านค่ะในวันที่ครูเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะลุกขึ้นมาค่ะและทิ้ง3ประโยคนั้นและสร้างพลังใหม่ๆให้กับตัวเองค่ะเชื่อทุกอย่างที่คนสำเร็จทำได้เชื่อทุกอย่างที่คนประสบความสำเร็จทำเชื่อทุกอย่างที่คนรวยเขาทำได้เราก็ทำได้เชื่อทุกอย่างด้านดีทั้งหมดค่ะที่สำคัญค่ะเชื่อตัวเองด้วยค่ะว่าตัวเองสามารถทำได้ดังนั้นใครมาใหม่นะคะลองเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเองและถ้าคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงให้ลึกซึ้งมากกว่านี้สามารถขอคลิปมหากาพย์21 วันของครูสิตาได้นะคะโปรแกรมจิตพิชิตความมั่งคั่งการันตีการเปลี่ยนแปลงชีวิตแน่นอนครูสอนฟรีค่ะมีคลิปฟรีๆเป็นโปรแกรมฟรีๆเยอะเลยที่หน้าเพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้คุณสามารถ search ใน YouTube หรือไปติดตามกันที่เพจครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้กฎแรงดึงดูดกฎจักรวาลคลิปฟรีที่ครูบรรจงสร้างค่ะเรียนฟรีเห็นผลค่อยลงคอร์สแคมป์สัมมนาถ้าเรียนฟรีไม่ได้ผลไม่ต้องมาเจอกันนะจ๊ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกคนโชคดีค่ะ